คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันมาร่วมประกอบพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เมื่อวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ที่ผ่านมา ณ ศาลาปฏิบัติธรรมธุดงคสถานอุดรธานี ภายในงานผู้แทนสาธุชนได้จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่พระมหาสุพล สุพโล เปรียญธรรม 9 ประโยคด็อกเตอร์ ประธานสงฆ์ธุดงคสถานอุดรธานีท่านประธานสงฆ์ จะได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์ ส่วนคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร พิธีกล่าวคำถวายโคมาคประทีป พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม และพิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชน ได้ทอดผ้าบังสุกุล และน้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับการมาทำบุญพิธีบุพเปตพลีให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วในครั้งนี้ เนื่องจากเราที่ยังมีชีวิตอยู่ มีโอกาสสั่งสมบุญและส่งบุญ แต่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วหมดโอกาสที่จะสั่งสมบุญ แต่ยังไม่หมดโอกาสที่จะรับบุญ และเราเองก็มีเวลาจำกัด จึงได้ปล่อยวางภารกิจต่างๆ มาเอาบุญให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เพราะชีวิตในปรโลกนั้นไม่มีการทำมาหากิน อยู่ได้ด้วยบุญและบาปเท่านั้น เพราะฉะนั้นมีบุญมากที่สุดเป็นเรื่องที่ดีที่สุด เพราะจะทำให้หมู่ญาติปลอดภัยในระหว่างเวียนว่ายตายเกิด เพื่อความหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารค่ะ